สวัสดีครับน้องๆ ใน EP นี้พี่จะพาน้องๆทบทวนในเรื่องของเศษส่วนของจำนวนนับและก็ ร้อยละของจำนวนนับนะครับ อันดับแรกเราก็เริ่มที่เศษส่วนของจำนวนนับก่อนนะครับ เขาบอกว่าการหาเศษส่วนของจำนวนนับสามารถทำได้โดยการเปลี่ยนนะครับ ของนะครับคำว่าของนะครับเป็นเครื่องหมายคูณและนำเศษส่วนคูณกับ จำนวนนับยกตัวอย่างเช่นนะครับ3ส่วน4ของ800มีค่าเท่าใดนะครับ ก็ตามที่เขาบอกนะครับก็3ส่วน4แล้วก็เปลี่ยนของเป็นเครื่องหมายคูณนะครับ คูณกับ ของ800ใช่ไหมก็คูณ800ก็จะได้นะครับเราก็ตัดถูกไหม4 1 4 4 2เป็น8 200คูณ300ก็ได้เท่ากับ600เพราะฉะนั้น3ส่วน4ของ800มีค่าเท่ากับ600ดูตัวอย่างข้อต่อไปนะครับ5ส่วน6ของนะครับ300มีค่าเท่าใด ก็เป็น5ส่วน6ของก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณครับ ของ300ก็คือคูณ200นะครับ5ส่วน6ของ300ก็คือ5ส่วน6คูณ300เราก็ตัด6 1นะครับ6 5 30 5 5ก็ได้25ก็เท่ากับ250ดูตัวอย่างโจทย์นะครับ การหาเศษส่วนของจำนวนนับน้ำส้มนะครับมีน้ำส้ม20ลิตรนักเรียนกลุ่มหนึ่งดื่มไป7ส่วน10ของน้ำส้มเห็นไหมของน้ำส้มก็ต้องเป็นคูณถูกไหม น้ำส้มก็คือ20ลิตรนะครับนักเรียนกลุ่มนี้นะครับดื่มน้ำส้มไปแล้วกี่ลิตรก็เป็น7ส่วน8ของน้ำส้มนะครับก็คูณ20แล้วว่า10 1 12 20นะครับ7คูณ2ก็เท่ากับ14เพราะฉะนั้นนักเรียนกลุ่มนี้นะครับดื่มน้ำส้มไปแล้วนะครับ14ลิตร ดูตัวอย่างโจทย์ข้อต่อไปนะครับฝึกเพื่อให้เกิดความชำนาญนะครับน้องๆนายประหยัดนะครับมีเงิน600บาทใช้เงินไปนะครับ1ส่วน5ของเงินที่มีครับนายประหยัดใช้ เงินไปกี่บาทนะก็1ส่วน5นะครับของเงินที่มีก็คูณ600นะครับ5 1 5นะครับ52เป็น60ก็ได้เท่ากับนะครับ120บาท เพราะงั้น1ส่วน6 1ส่วน5ของ600ก็คือ120บาท ดูตัวอย่างโจทย์ข้อต่อไปนะครับก็บอกว่านะครับ นักเรียนกลุ่มหนึ่งมี400คนเป็นนักเรียนชาย34ส่วน100ของจำนวนนักเรียนทั้งหมด มีนักเรียนชายกี่คน34ส่วน100ของนักเรียนทั้งหมดก็คือคูณ400เราก็ 100 นะครับ 400 หาร 100 ก็ได้ 4 ถูกไหมครับ 34 คูณ 4 ก็เท่ากับ 4 4 16 ใส่ 6 ทด 1 4 3 12 ทด 1 ก็เป็น 13ตอบเท่ากับ 136 คนนะครับกรณีนั้นก็จะเป็นนักเรียนชายเท่ากับ 136 คน เรามาดูตัวอย่างโจทย์อีกข้อนึงนะครับ วิชาคณิตศาสตร์มีคะแนนเต็ม 90 คะแนน เก่งสอบได้ 5 ส่วน 6 ของคะแนนเต็ม เก่งสอบวิชาคณิตศาสตร์ได้กี่คะแนนนะครับ เก่งสอบได้ 5 ส่วน 6 ของก็คือคูณนะครับ คะแนนเต็มคะแนนเต็มเท่ากับ 90 90เราก็ ตัดกันใช่ไหม6 1 6 65 เป็น 90ก็ได้เท่ากับ 15 คูณ 5 นะครับ 15 คูณ 5 ได้เท่ากับ 75 เพราะฉะนั้นนะครับ 5 ส่วน 6 นะครับของ 90 ก็เท่ากับ 75คราวนี้ก็คือเก่งสอบได้นะครับ 75 คะแนน คราวนี้เขาก็บอกว่านะครับเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 100 สามารถเขียนในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ในทางกลับกันนะครับร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์สามารถเขียนในรูปเศษส่วนที่มี ตัวส่วนเป็น 100 ได้เช่นกัน ยกตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่1นะครับจงเขียนเศษส่วนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ 72 ส่วน 100 นะครับ มันก็คือมีค่าเท่ากับ 72% นั่นเอง 5 ส่วน 100 นะครับก็คือ 5% นะครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ ง่ายๆนะครับ พี่ก็พยายามทบทวน ให้น้องๆนะครับ พยายามพาน้องๆทบทวนนะครับ เพื่อที่จะ เป็นองค์ความรู้นะครับ ใช้ในการสอบ เรามาดูตัวอย่างที่2นะครับ จงเขียน 9 ส่วน 20 ให้อยู่ในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ การเขียนให้อยู่ในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ก็คือส่วนนะครับ ตรงนี้มันต้องเท่ากับ 100เพราะฉะนั้นเราก็เอา 20 ไปคูณอะไรได้เท่ากับ 100 ก็คือ 20 คูณ5นะ ได้ 100 เพราะงั้นเราก็ต้องคูณ 5 ทั้งเศษและส่วนก็กลายเป็น 9 คูณ 5 ส่วน 20 คูณ 5 นะครับ ก็ได้ 45 ส่วน 100 ซึ่งก็คือร้อยละ 45 หรือว่า 45% นั่นเอง คราวนี้เรามาดูการเขียนรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ต่อไปให้อยู่ในรูปเศษส่วนบ้างนะครับ ร้อยละ 97 มันก็คือ 97 ส่วน 100 นะครับ ไม่มีอะไรนะ ร้อยละ 60% ก็คือ 60 ส่วน 100 นะครับ 60 ส่วน 100 เราก็ตัดถูกไหมเอา 20 ตัด 23 นะครับ 23 เป็น 60 25 เป็น 100ก็ได้เป็น 3 ส่วน 5 คราวนี้เรามาดูการเขียนทศนิยมไม่เกิน 2 ตำแหน่งในรูปร้อยละบ้างนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างก็คือจงเขียนทศนิยมต่อไปนี้ในรูปของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ 0.78 มันก็คือ 78 ส่วน 100 ถูกไหมครับ 0.78 คือ 78 ส่วน 100 มันก็คือ ร้อยละ 78 หรือ 78% นะครับ 0.007 นะครับ เขียนอยู่ในรูป ร้อยละนะครับก็คือ 0.007 มันก็คือ7ส่วน100นั่นเองเพราะงั้นมันก็คือร้อยละ7หรือ 7% อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ น้องๆก็แค่ทบทวนนะครับความเข้าใจ มาดูตัวอย่างต่อไปนะครับเขียน 0.5 อยู่ในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะครับเราก็เติม0ไป1ตัวก็กลายเป็น 0.50 นะครับ 0.50 มันก็คือ50ส่วน100มันก็คือร้อยละ50หรือ 50% อันนี้ง่ายๆนะครับไม่มีอะไร เรามาดูตัวอย่างต่อไปนะครับตัวอย่างข้อที่3บ้างนะครับจงเขียนรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปทศนิยมถ้าว่าร้อยละ18จะเปลี่ยนให้เป็นในรูปทศนิยมก็คือเอา18ไปส่วน100ก็ได้เท่ากับ 0.18 ถ้าร้อยละถ้า 6% ล่ะครับ 6% ก็กลายเป็น6ส่วน100ก็คือ 0.06 นะครับอยู่ในรูปทศนิยม ต่อไปเราก็มาทบทวนเกี่ยวกับ ร้อยละของจำนวนนับนะครับอันนี้ นิยม ออกสอบนะครับ ในข้อสอบเรียนช่างฝีมือทหารนะครับร้อยละของจำนวนนับหาได้โดยเขียนร้อยละหรือรูปเศษส่วนแล้วหาเศษส่วนของจำนวนนับดังกล่าว ตัวอย่างเช่นนะครับข้อที่1นะครับก็บอกว่าร้อยละ20ของ80เราเขียนร้อยละ20ของ80ร้อยละ20มันก็คือ20ส่วน100ใช่ไหมของ80ก็คือคูณ80ใช่ไหม ก็เป็น20ส่วน100คูณ80ก็ได้เท่ากับ16เพราะฉะนั้นร้อยละ20ของ18ก็มีค่าเท่ากับ16นะครับโดยเราเปลี่ยนนะครับ ของเป็นเครื่องหมายคูณก็คล้ายๆกับ ในรูปของเศษส่วนของจำนวนนับนั่นเองนะครับคราวนี้เรามาดูข้อที่2บ้างนะครับ 25% ของ300นะครับ 25% ของ300เราก็เอา25ส่วน100ของ300ก็คือคูณ300นะครับ ก็จะได้เท่ากับ25นะอันนี้ก็0ตัด0ถูกไหมครับ0ตัด0หมดไปก็25คูณ3ก็เป็น75เพราะฉะนั้นนะครับ 25% ของ300มีค่าเท่ากับ75หลังจากเราเข้าใจหลักการแล้วนะครับเราก็มาลองฝึกทำโจทย์กันดูนะครับ ร้อยละ40ของ90นะครับร้อยละ40ของ90คือค่าใดก็ ร้อยละ40มันก็คือ40ส่วน100ใช่ไหมครับของ90ก็คูณ90เราก็คูณ อันดับแรกเราก็ตัดก่อนเลย0ตัดตัดตัดนะ94เท่ากับ36เพราะฉะนั้น ร้อยละ40หรือว่า 40% ของ90นะครับก็คือ36มานี้ข้อ2ต่อ 75% นะครับหรือร้อยละ75นั่นเองเขียนในรูปเปอร์เซ็นต์ก็ได้ 75% ของ600มีค่าเท่าไหร่นะครับแล้วก็75ส่วน100ของ600แล้วก็คูณนะครับ แล้วก็0แล้วก็ตัดหมดไปถูกไหม75คูณ6นะครับก็ได้เท่ากับนะครับ 450นะครับ6 5 30ใส่0ทด3มา6 7 4 2ทด3เป็น45ได้450คราวนี้เราลองมาฝึกแนวโจทย์ข้อสอบช่างฝีมือทหารในร้อยละของจำนวนนับดูบ้างนะครับ โจทย์ข้อที่1บอกว่า12เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ200นะครับ12เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ200นะครับวิธีคิดข้อนี้ก็คือเราก็เอา12ส่วน200เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ก็คูณ100เข้าไปนะครับก็จะออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เท่ากับ เราก็ตัดตรงไหมปึ๊บ0ตัด0ตัด0ตัด0 12หาร2ได้เท่ากับ 6% นะเพราะฉะนั้น12เป็น กี่เปอร์เซ็นต์ของ200ก็คือเป็น 6% ของ200นะครับ ตัวอย่างข้อที่2ต่อเลยนะครับ480เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ600ก็ทำเหมือนกัน480ส่วน600เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ก็คูณ100ไปไง เราก็0ตัดกันก่อนตืดตืด ตืดตัดกันก็ได้เท่ากับ6นะครับ6 6 6 8 48ถูกไหมก็ได้เท่ากับ 80% เพราะฉะนั้น480ก็ต้องเป็น 80% ของ600นั่นเองต่อไปข้อที่3นะครับ35เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ175แล้วก็35ส่วน175คูณ100เราก็ตัดกันได้ครับอันนี้น้องต้องคล่องแล้วนะครับ35 135 35เท่าไหร่ครับ35 5ใช่ไหมครับเป็น175ก็กลายเป็น100ส่วน5ก็ได้เท่ากับ20เพราะฉะนั้น35เป็น 20% ของนะครับ175นั่นเอง มาต่อกันเลยนะครับเรามาฝึกทำโจทย์แนวข้อสอบช่างฝีมือทหารร้อยละของจำนวนนับกันต่อนะครับ สไตล์อย่างนี้นะครับรูปแบบโจทย์อย่างนี้นิยมออกสอบโรงเรียนช่างฝีมือทหารนะครับ โจทย์บอกว่า630เป็น 14% ของจำนวนใดนะครับ630เป็น 14% ของจำนวนใดเราก็กำหนดนะครับ กำหนดให้จำนวนนั้นคือแทนด้วย a แล้วกัน ให้จำนวนนั้น จำนวนนั้นเท่ากับ a แล้วกันโจทย์บอกว่านะครับ630เป็น 14% ของจำนวนใดแล้วก็ 14% ก็14ส่วน100ของจำนวนใดก็คือคูณ a ถูกไหมครับ ของคือคูณครับ แล้วมีค่าเท่ากับ630ถูกไหมครับ เราก็ต้องรู้จักกระบวนการในการ คิดแก้ปัญหาโจทย์ครับพยายาม ทำฝึกทำโจทย์ลักษณะอย่างนี้บ่อยๆนะครับเพราะว่า โจทย์ข้อนี้ลักษณะแบบนี้นะครับ นิยม ออกนะครับใช้ออกสอบเข้าโรงเรียนช่างฝีมือทหารเราก็ได้เป็น 14% ของจำนวนก็คือ 14 ส่วน 100 คูณ A นะครับ เท่ากับ 630เราก็ย้ายข้างถูกไหมครับ A ก็เลยเท่ากับ 630 ย้าย 100 มาฝั่งขวามือก็เป็นคูณ 100 ส่วนด้วย 14 ย้ายมาก็กลายเป็นหารนะเสร็จแล้วเราก็แค่ ตัดทอนมันครับว่าได้เท่าไหร่ เราก็มาดูเอาแม่ใดตัดได้บ้าง7ใช่ไหม7 2 14นะครับ7 7 9 63 7 9 63 ก็ได้เท่ากับ 9 คูณ 100 ส่วน 2 นะครับ A ก็เท่ากับ 900 ส่วน 2 900 ส่วน 2 ก็มีค่าเท่ากับ 450อันนี้พี่ตัดออกมาคือ 9 ใช่ไหม ก็เป็น 90 1 2 9,000ต้องเป็น 9,000 ก็เป็น 4,500 ถูกไหมครับ เพราะงั้นก็จะได้ A เท่ากับ 4,500 ตอบข้อไหน ตอบข้อ 4 นะครับ ไม่ยากนะครับ โจทย์ลักษณะอย่างนี้ เรามาฝึกทำโจทย์ลักษณะแบบนี้อีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อ 2 นะครับ 400 เป็น 10% ของจำนวนใด วิธีการคิดใช่ไหม ก็เหมือนเดิมแทนจำนวนนั้น เท่ากับ A ซะนะครับ แทนจำนวน ใดที่เขาต้องการหานะ เท่ากับ A เพราะงั้น 10% ของจำนวนนะครับ ก็เป็น 10 ส่วน 100 ของก็คือคูณ A ต้องเท่ากับ 400 เราก็ย้ายข้างเหมือนเดิมเลย A ก็เท่ากับนะครับย้าย 100 มาฝั่งนี้ก็กลายเป็น 400 คูณ 100 ย้าย 10 มาย้าย 10 มาข้างล่างก็กลายเป็น ส่วน 10นี่มัน ลงตัวนะมันก็เลยง่าย 10 ไหม พี่ขอแยกแก้ไขนะคือ 400 เป็น 16% ของจำนวนใดนะไม่ใช่ 10 นะเอาใหม่เลยนะ ก็แทนจำนวนนั้นเป็น A ถูกไหมครับก็กลายเป็น 16 ส่วน 100 ของจำนวนนั้นก็คือคูณ A เท่ากับ 400คูณ A นะ เขียนเหมือนเลข 9 เลยเปลี่ยนหน่อยคูณ A เพราะงั้น A ก็เท่ากับนะครับ 400 คูณ 100 ส่วนด้วยย้าย 16 มาฝั่งนี้หาร 16อันไหนเราตัดได้เราก็ตัดนะ 4 1 4 4 4 16 A ก็ได้เท่ากับ 100 คูณ 100 ใช่ไหมครับ 100คูณ100ก็เป็น 10,000นะครับ ส่วนด้วย 4 นะครับ 10,000 ส่วนด้วย 4 a ก็เท่ากับนะครับ 4 ก็ไปตัดตัวนี้ 4 ตัด 10 ตัวนี้ก่อน 4 4 นะครับ100เลยกัน 4 ตัด 100 ตรงนี้ก็เป็น 200 25 ถูกไหมครับ 25 นะครับ แล้วก็เหลือ 0 อีก 2 ตัวก็กลายเป็น 25 เติม 0 2 ตัว ก็เท่ากับ 2,500 ข้อนี้ก็ตอบข้อ 3 นะครับ ไม่ยากนะครับ โจทย์ลักษณะนี้น้องก็ไปฝึกทำนะครับ ฝึกทำดูนะครับ เพราะว่าก็เป็น แนวข้อสอบช่างฝีมือทหารที่จะออกเกี่ยวกับร้อยละของจำนวนนับ ก็น่าจะออกประมาณ 1 ข้อเท่านั้นนะครับใน 50 ข้อ แต่ว่าเป็นข้อง่ายที่เราควรจะเก็บคะแนนให้ได้